And action.
Let 'em go เจออีกแล้วโทษที I don't wanna care anymore I'm free Just wanna be me ประกอบที่บ้านเลี้ยงมาดีไม่มีใครสุดเอาไว้ว่าต้องทนกับคนในแค่พอ
อย่างนั้น แล้วถอยเข้าใกล้ขุนพลนิดนึง
ไม่ต้องซี อ่ะคุณพลลองเดินด้วยตอนนี้ลองเดินเลยเดินไปเดินมาเตะขาคุณยิงใส่กันผู้ชายเลยคุณพลเดินมาข้างหน้าเลยแท็กซี่นะ
เธอทำได้ เธอทำได้
Action
ค่อยๆหันมา
อ๋อ
Know what you waiting for, what you waiting for? Ooh, I know my truth now. ไม่รู้จักไม่พูดดีกว่า so bye bye. Talking, talking, talking about you. Let 'em talk about you.
ไล่ไล่ไล่แตก
Sorry, who you are? ไอ้ก็ตอนนั้นเธอจะเป็นใครอะไม่สบายเราเคยเจอกันหรือเปล่าพอได้เรื่องเมื่อวานฉันไม่ได้ละ So we shut you up, then I said bye bye. Talking, talking, talking about you. Let 'em talk about you.
เรื่องอ่ะ
ไปแล้วนะพี่ขุนต้องเต้นบ้างนะคะ
เดี๋ยวรอแกะท่านี่รอ
เดี๋ยวให้ดีน่าสอน
รอ MV มาให้ดีน่าสอน
ให้ดีน่าสอน
ครับ ยังไงนะ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าท่านี้เป็นท่าแปรงฟันด้วยดีน่า
จริงๆมันก็แอบคล้ายถ้าแปรงฟันนิดนึงแต่ว่ามันคือ signature แต่ไม่ต้องพูดนะ
ทำให้หน่อย
ปกติมันต้องร้องไงครับ ต้องร้องไงครับ
อ่ะ โอเค
ได้
ต่อดีกว่า
รู้ก็พอกันที่ให้มันจบแบบนี้
เมื่อกี้ทะเลาะอะไรกับขุนพล
Action
พี่จับใจความไม่ได้ ก็มันเป็นเพราะพี่แหละ ไม่แก้ตัวแล้วใครมันจะแก้ ไม่ได้ตั้งใจ
โอเค
เอออย่าไปนะ เลยครับ ทีมวิดีโอ
พี่ขุน โอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ทะเลาะอะไรกันนะ
อะไรนะ
เมื่อกี้ทะเลาะอะไรกัน
ไม่รู้ผมไปเอาไปเรื่อยเลยก็แบบไปไหนอะไม่รู้ ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ไหนๆลองแกล้งๆทะเลาะกันกัน
เธอไม่เคยมาเลยพูดไปซ้อมเต้น
นี่แหละทุกอย่างเลยทุกเรื่อง
พี่ทำอะไร
พี่ไม่ซ้อมเต้นไง
พี่จะซ้อมเต้นทำไม
แต่ว่าไม่เท่าพี่ไง
อันนี้คือเรื่องที่
ประมาณนี้ค่ะทุกคน เรื่องที่เราทะเลาะกันอาจจะเป็นประมาณนี้
ถามมาถ้าแบบงอนต้องงอไงบอกน้องบอกต้องซื้อขนมมาง้อนี่
เย้
จะซื้อขนมง้อ
ค่ะเดี๋ยวเราไปฉากต่อไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปกันต่อครับ
Trying to be so perfect ไม่ได้ทำไปเพื่อให้ใครมา reject รู้ไหมเรื่องที่เธอเก่ง ต่อไปเป็นถ่ายเรื่อง story นะคะที่มีอยู่ใน MV ค่ะทุกคน
อวดชุดหน่อยอวดชุดหน่อย
นี่ค่ะนี่เป็นลุคชิลชิลชิลไหม ฟินมาก เคยพยายามเพื่อเธอทุกอย่าง Gonna time to be such a piece of ฉันไม่เอาอีกแล้วเธอวันนี้ไม่เหมือนเดิมก็ไม่ต้องงง Oh yeah Give them no reaction Focus on the good that give it love attraction ถ้าเธอเจอพังฉันก็ช่างมัน Oh, Sitting like a royal boy you should turn now มีใครบอกเอาไว้ yeah ว่าไม่ต้องไปยอมใครเธอก็ต้องไม่เสียใจ You gonna let them go oh, ไม่ยอมเลย
มา
สวัสดีครับผม เดี๋ยวขอใส่แว่นก่อนนะครับ แสงมันจ้า
อุ้ย
ก็ตอนนี้ก็อยู่ซีนเป็นเพื่อนครับผม แล้วก็มีเหตุทะเลาะกันเกิดขึ้นเพื่อนก็ต้องช่วยครับผม
วันนี้มากับใครบ้างคะวันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับพีนัท
พี่นัท พิมพ์
แล้วก็
พิมพ์
ดีอาน่า เออ แก๊งเพื่อนสี่คนครับผม
สนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ยโอ้โห
สนิทกันเมื่อตะกี้แล้ว
พวกเราอายุ18ดีน่าก็18ใช่ไหม ทุกคนทำอะไรกันอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกัน
Yeah
นี่
We are ชิงกูชิงกู
หัวโจกพวกเราหัวโจก
มีขนมไหมคะ
Trying to be so perfect ไม่ได้ทำไปเพื่อให้ใครมา reject รู้ไหมเรื่องที่เธอเก่งที่แต่ทำเรื่องให้ sad you let me down พอเลยพอเลยพักพัก ไม่ต้องบอกว่าเธอรักเพราะมันไม่จริง Time to glow up start without
นี่ไงครับวันนี้ก็บอกเลยว่าเหมือนแบบอารมณ์เปลี่ยนสวิงสวิงบ้างเพราะแบบว่าต้องโกรธต้องรักต้องงอนต้องโอ๋ต้องอะไร
สนุกเหมือนกันค่ะแล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำงานกับพี่ขุนพล
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องเก่งมากน้องเก่งจริงๆเห็นแบบเต้นแบบ เต้นสับนี่ครับฝากน้องดีน่าด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เพลงบ๊ายบายใช่ไหมใช่ครับฝากด้วยนะครับ ครับ
ไม่ยอมเธออีกแล้วโทษที No I don't wanna care anymore I'm free.
ดีน่าเป็นคนทุบเหรอ
ฮะ
ดีน่าต้องเป็นคนทุบเองเหรอกระจก
เป็นไรนะ Yes หนูเป็นคนทุบกระจกค่ะ กระจกจะแตกอุ้ย นี่แหละ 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 โอ้ก็พอกันที่ให้มันจบแบบนี้
ต่อไป อีก3 2เข้าครับ สิงห์นอนบนโต๊ะนี้ มา1 2 3 4ไปสุดท้าย ลาก
อันนี้คือซีนที่จะพา ดีน่านะครับไปเปิดโลกกว้างครับผมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะเราจะไป บุญบุญ
ใช่ไปบุญบุญ
เอ๊ะขอโทษนะเธอจะเป็นใครอะไม่สบายเราเคยเจอกันหรือเปล่าพอได้รู้เมื่อวานจะไม่ได้ละ So you shut you up then I said bye bye bye. เรื่องเธอ มีใครบอกเอาไว้ Yeah, ไม่ยอมเธออีกแล้วโทษที No I don't wanna care anymore I'm free Just wanna be me เพราะก่อนที่บ้านนั้นเลี้ยงมาดีไม่มีใครสั่งเอาไว้ว่าต้องทนกับคนไม่แค่พอ Sorry who you are เอ๊ะขอโทษนะเธอจะเป็นใครอะไม่สบายเราเคยเจอกันหรือเปล่าพอได้รู้เมื่อวานจะไม่ได้ละ So you shut you up then I said bye bye bye.
ดีน่าเมื่อกี้ถ่ายอะไรไปบ้าง
เมื่อกี้ถ่ายในสระว่ายน้ำซีนแบบเต้นยับมาก
อุ้ยมันติดตัว เอาดีน่ามีอะไรเต็มเลย
save ขาดีน่า
save ขาดีน่าด้วย
มา ไป สวยมาก เอานี่แหละเข้ามา เออ ดี คมคมเลิศเลิศ มามาเออ
Oh you wonder why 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 Ooh 'cause I don't lie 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 Ooh I know my truth now ไม่รู้จักไม่พูดดีกว่า so bye bye Talking talking about เมื่อกี้เราถ่ายซีน อารมณ์ joy ๆนิดนึงแล้วก็เป็นซีนที่เราได้เล่นกับเพื่อน มันรู้สึก อินอะเมื่อกี้จะร้องไห้แต่ว่าแบบถ้าเขาบิวก็คือร้องเลย มันรู้สึกแบบ
เราไปลำตึงๆใน
มันรู้สึกแบบเออมันเหมือนเรื่องจริงนิดนึง มันมีความแบบว่า แบบ อินนี่นะคะนี่คือใครคะ อย่าร้องไห้ พี่นัทค่ะ
เดียน่าค่ะ
ดีน่าค่ะ
แล้วน้องล่ะครับ
ดีน่าค่ะ จบแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะการถ่าย MV ของดีน่าก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาก MV เยอะๆค่ะ แล้วก็ฝาก challenge ของหนูด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปแล้วก็อย่าลืมไปเล่น challenge กันนะคะ ไปแปะ
You let 'em talk about you.